สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะตอนนี้เอสก็มาอยู่ที่บ้านของคุณป้าบุญนะคะท่านผู้ชมคุณป้าก็ชื่อป้าบุญนะคะ ก็ได้ทราบข่าวมาว่าคุณป้าก็เป็นผู้โชคดีมาตลอดนะคะท่านผู้ชมคะก็ ถูกมา9 งวดติดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเอสเพิ่งทราบข่าวนะคะ ก็เลยมา ขอถ่ายคลิป กับคุณป้าไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม คุณป้าก็อยู่บ้านหลังนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ซึ่งแอด ทราบข่าวตอนที่ว่ามาเอาต้นกระท้อนนะคะท่านผู้ชมคะก็อยู่ที่บ้านของคุณป้าเองนะคะ ซึ่งคืนก่อนที่พาพี่สร้อยมาเอาต้นกระท้อนนะคะท่านผู้ชม ก็อยู่ที่สวนของคุณป้าบุญนะคะ ก็ป้าบอกแอดว่า ถูกมาตลอด9 งวดติดนะคะท่านผู้ชมก็เลย มาตามตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็ส่วนมากคุณป้าก็จะได้โชคกับความฝันนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณป้ากันนะคะว่างวดนี้คุณป้าฝันอะไรยังไงบ้างนะคะตามแอดไปเลยค่ะ นี่นะคะบริเวณรอบๆบ้านคุณป้านะคะท่านผู้ชม
เออ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้แอดก็มาถึงบ้านคุณป้าแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะจ้
จ้า
วันนี้ก็มาสองช่องเนาะ
า
มา
อ่า
ละออง channel กับมิว channel ค่ะท่านผู้ชม ก็ได้ทราบข่าวว่าคุณป้าโชคดีมาตลอดใช่ไหมคะป้า
จ้า
โอ้ได้โชคมายังไงเนาะคุณป้า
ได้เพราะความฝัน
อ๋อคุณป้าฝันเองใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ
ฝันเอง
ถูกมากี่งวดแล้วคะคุณป้า
ถูกมา8-9 งวดแล้ว
8-9 งวดติดแล้วเนาะ
ติดกัน
อุ้ยทำไมแอดไม่รู้ว่าคุณป้าถูก
ไม่
ก็
เนาะจะได้มาตามเนาะ
ไม่คุณป้าไม่ได้ซื้อเยอะก็เลยแบบ
ไม่ได้ซื้อเยอะ
ซื้อน้อยๆก็ข่าวมันก็ไม่ค่อยดังไงถ้าแบบคนถูกเยอะๆ200-300เขาก็จะพูดกันเหมือน
อ๋อ
มันพูดกันแน่
พวกยายนั่นที่เขาถูกกันนะ
อ๋อใช่เนาะ
ป้าก็เคยซื้อแต่20 บาท 10
เออนั่นแหละ
อ๋อส่วนมากก็จะซื้อตัว20
บาท
10 20ใช่ไหมคะคุณป้า
ถ้าถูกเป็นร้อยเขาก็จะพูดกันนะจ้ะ
ก็ป้าไม่ค่อยมีเงินเนาะ
อ๋อจ้า
อ่า
ถ้าป้าถูก ตัวเป็นร้อยนะเขาจะพูดเต็มหมู่บ้านเราก็รู้
พูดเต็มบ้าน
ใช่เนาะ
ข่าว
แหละ
ดังเนาะ
ดัง <laughs> ค่ะ
ถ้าตรงไหนถูกเยอะตรงนั้นก็จะดังค่ะคุณป้า
เนี่ยเหมือนถูกเหมือนแต่ก่อนตอนสามตัวน่ะ50 บาทนั่นน่ะ คนรู้
อ๋อ
แถวนี้รู้หมด
โอ้บ้านใกล้เคียงก็รู้หมดเนาะว่าคุณป้าถูกเนาะ
อืม อืม
อืม
อ๋อ
ตอนฝันว่าน่ะตายน่ะน้องตายน่ะ
อ๋อฝันว่าน้องตาย
เออทำบุญน่ะทำบุญที่บ้านเลยไปดูบ้านเลขที่เขา
อ๋อ อ๋อช่วงนั้นออกอะไรคะคุณป้า
391
391 3 ตัวตรงเลย
อืม 3ตัวตรงเป๊ะ
โอ้โหคุณป้าแม่นจังเลยค่ะคุณป้า
ๆอา
นานหรือยังคุณป้าเนี่ย
อืมนะ
ช่วงที่ออก91น่ะ
ช่วงจะ
391เนาะคุณป้า
391น่ะ
อ๋อ
ผ่านมากี่งวดแล้วเนี่ยแอดก็จำไม่ได้แล้ว
โอ้จำไม่ค่อยได้เลย
จำไม่ค่อยได้แล้วมันดูสิมันติดมาติดกันติดกันจนถึง9งวดนี่น่ะ
9งวดนี้เนาะ
เออ
เออ
ถ้างวดนี้ก็เป็นงวดที่ 10
งวดที่ 10
เนาะคุณป้าเนาะ
เออก็ 39ก็ถูก
ค่ะ
เออ
91ที่หลังอีกก็ถูกเนาะ
ค่ะ
มันก็ถูก
50
50
05
055
05ก็
ก็ถูก
ซื้อ05 45450
ซื้อ450
เออก็ซื้อ2ตัวก็0550เนาะ
ก็ถูกอีก
ก็ถูก 05
4004ก็นี่
ถูกเออ
อ๋อถูกมาตลอดเนาะคุณป้าเนาะแม่นมากค่ะคุณป้า
ตอนนั้น เนาะ
แล้ว งวดนี้ฝันหรือยังคะคุณป้า
หมวดนี้ฝันว่า
อ๋อ
น่าเชือนเขาได้ลูก เขามีลูกผู้หญิงคนหนึ่งผัวเขาก็โอ๊ยดีใจดีใจ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะอ๋อ
นั่น
ในความฝันใช่ไหมคะ
ความฝัน
จ้ะแล้วก็ ยังไงต่อคะคุณป้า
ยังไงโตก็ฝันว่าก็ยายก็ไม่รู้ยายก็ตีเอาเนาะ
อืม
อ๋อยายก็ตี
ตีเป็นเลขอะไรคะคุณยาย
ตีเป็นเลขอะไร
เป็นตัวเลขเนาะ
จ้ะ
ก็ว่าโกนก็9 งาก็5ยายว่าตีเอา
เออ
อ๋อ
9559
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
9559 นะคะ
สองตัวเนาะ
ถ้า3ตัวก็459
สามตัว459
9595เนี่ย
อ๋อ
459 495อย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อเลข
เออ
คุณป้านะ
สวยเนาะคุณป้าเนาะ
เออ
อ๋อ
พอคุณป้าตีแบบผู้หญิงก็เป็นเลข4เนาะ
เออผู้หญิงก็เลข 4
ผู้หญิงอ๋อคุณป้าก็เป็นเลขสี่
ไอเด็กก็เป็นเลข 9
เออ
แล้วก็เออเด็กเป็นใช่
มันงาก็
งา
โอ้
5
เราแปลเป็น
งาก็ห้าโกนก็เก้า
อา
เราก็คือ
เออ
ภาษาชาวบ้านนะคะท่านผู้
เออโกนก็
<laughs> ตีแบบภาษา
ชม
9
ชาวบ้านของเรา
โกนงาก็5
อ๋อ
เออกูนกับ9ง่ากับ5
จ้า
เออ
เออเป็น495 459
เออ
จ้า คุณป้ามั่นใจอีกไหมคะว่าตัวเลขของคุณป้าจะเข้าอีกคะ
ป้าก็ไม่รู้ป้าว่ามั่นใจก็รู้แต่ไม่มั่นใจแต่ป้า
<laughs> ป้าก็
เนาะ
<laughs>
มั่นใจแล้วเนาะ
เออก็มั่นใจก็ว่ามั่นใจ
จ้า
ถ้าถูกก็ได้ดีเนาะ
จ้ะ
ถ้าถูกก็ดีเนาะป้าเนาะอ๋อ
เออ ถ้ามาอีกก็ดี
จ้าเพราะ
จ้ะ
ถ้า
ว่าแอดก็เพิ่งได้
เพิ่งได้ทราบข่าว
ทราบข่าวกับคุณป้าเป็นงวดแรกของแอดนะคะ
อืม
จ้ะ
เนาะ
แต่ป้ามันได้มาหลายงวดแล้ว
ป้าได้ 9งวดติดแล้ว
งวดนี้ก็เป็นงวดที่10
งวดที่ 10แอดเพิ่งได้ทราบข่าวงวดที่10
เออ เออ
ทราบข่าวเมื่อคืนวันนั้นคืนวันขอหวย
ค่ะ คืน ใช่คืนที่ขอหวยต้น
เออ
จะ
กระท้อนค่ะ
ต้นกระท้อน
คุณยายกระท้อน
เดี๋ยวแอดจะย้ำความฝันของคุณป้าให้กับ FC ฟังอีกรอบนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คุณป้าก็ฝันว่า เห็นป้าเสือน สองคนผัวเมียเนาะคุณป้าเนาะป้า
อืม
จ้ะ
เสือนสองคนผัวเมีย ได้อุ้มเด็กน้อยหรือว่า
ได้ ได้ลูกผู้หญิง
โอ้
คลอดลูกผู้หญิง
คลอดลูกผู้หญิง
อืม
คลอดลูกผู้หญิงแล้วก็ได้อุ้มเนาะ
คลอดลูก จ้ะ
อืม
ทีนี้ผัวเขาก็ดีใจที่ได้ลูกผู้หญิงเพราะว่า
ก็ ดีใจ
พี่เสือนก็มีแต่ลูกผู้ชายเนาะ
เออเขาไม่เคยมี
จ้ะ
เขามีลูกผู้ชาย3
ลูกผู้หญิง
คนเนาะ
จ้ะ
อืม
คนที่คุณป้าฝันถึงเนาะ
อืม
จ้ะ
จริงๆแล้วเขาก็มีลูกผู้ชาย3 คนแต่ว่าลูกผู้หญิงยังไม่มีนะคะท่านผู้ชมคุณป้าก็ฝันว่าป้าเสือนท้องแล้วก็
อืม
คลอด
เกิดลูกเป็นลูกผู้หญิงนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
อืม
แฟนของป้าเสือนก็ดีใจมากๆนะคะท่านผู้ชมที่ได้ลูกผู้หญิงนะคะ
อืม อืม
แล้วก็คุณป้าก็เลยตีความฝันของคุณป้านะคะว่า ตีได้5995นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็น4ด้วยนะคะท่านผู้ชมถ้า3ตัวก็495หรือไม่ก็459นะคะท่านผู้ชมคะความฝันของคุณป้านะคะเพราะว่า
อ่า
พี่เสือน ผู้หญิงชื่อเสือนผู้ชายชื่อบอลเหรอ
บอล
เออ
บอลก็
บอลก็บานค่ะถ้าเป็น
บ้าน
ถ้า
ภาษาชาวบ้าน
ภาษาชาวบ้านเนาะถ้าภาษาชาวบ้านถ้าฝันแบบนี้ว่า
อ่า
บอลก็บานบานแปลว่าได้นะคะท่านผู้
นะ
ได้
บานแปลว่าได้
ชมเนาะคุณป้าเนาะ
อืม
บานแปลว่าได้แล้วก็อีกอย่างคุณป้าก็ชื่อบุญด้วยค่ะท่านผู้ชม
บุญก็บานเหมือนกันบุญ
อ่า
บุญก็มีบุญวาสนาเนาะ
ก็ได้ บุญวาสนาบุญบานบุญได้นั่นแหละ
อ่า
บุญบานบุญได้ใช่ถูกแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
ก็เป็นตัวเลขที่ได้ก็คือ459
<laughs>
อ่า
495นะคะท่านผู้ชม
3 ตัว2ตัว
จ้า
ตัวก็
เนาะคุณป้าเนาะ
2ตัวก็5995นะคะตัวเลข
อ่า
อ๋อ
จากความฝันของคุณป้านะคะคุณป้าบุญเจ้าของต้นกระท้อนที่มาขอ
อืม
อ๋อใช่
โชควันนั้นนะคะก็เลยจะตั้งชื่อเป็นคุณยายกระท้อนเลยนะคะท่านผู้ชม
<laughs> คุณป้า
<laughs>
คุณป้า
คุณป้าต้นกระท้อนเนาะ
คุณป้าต้นกระท้อน
เออ
ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นะคะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของคุณป้านะคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็สรรหาคลิปดีๆมาฝาก
จ้า
FC ทุกท่านแล้วนะคะ
จ้า
ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะเพราะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับคุณป้าบุญนะคะค่ะก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณป้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ